เราอ่านถึงตรงนี้นะครับกำลังจะขึ้น boundary condition นะครับ อันนี้เป็นโฮสเทลในอินเดียนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ เผื่อลืมนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ นี่ทรงประมาณนี้นะครับ โอเค ขยายขยาย อ่ะวันนี้มาตรงนี้นะครับเงื่อนไขขอบเขตนะครับ บอกว่า ในโปรแกรม เอส ซี Stream เนี่ย มี boundary condition ทั้งหมดสี่ สี่ สี่เรื่องใหญ่ๆนะครับ มีเรื่อง flow boundary นะครับอันนี้ลองหัดเล่นโปรแกรมตามตัวอย่างแล้วน่าจะเริ่มเห็นอันนี้อยู่แล้วนะอีตรง ตอนที่เราสร้าง สร้าง geometry เสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็จะต้องใส่ boundary condition ใช่ไหมครับที่ที่มันอยู่ในหมวดไอ้ condition wizard นั่นนะนะครับ แล้วในนั้นก็จะมีเมนูย่อยเต็มไปหมดเลย อันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ flow boundary เขาก็ใช้เป็น natural inflow outflow นะครับ ซึ่ง ข้อมูล ข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสเนี่ย ก็เอามาจากไฟล์อากาศของเมืองของ ของสถาบันเนี่ยนะครับ M เอ็ม เอ็น ไอ ที เนี่ยนะที่เมืองชัยบุระเนี่ยนะครับ inflow outflow นี่ผมเดานะคือคือไม่ยังไม่ได้ไปอ่าน help ไม่ได้ไปอ่านอะไรเลยอ่ะนน่าจะเป็นหน้าที่พวกคุณนี่แหละ อีตอนที่เราเลือก flow boundary เนี่ยก็อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบ คือแล้วแต่ว่าลมมันอาจจะเข้าหรือออกตรง ตรงขอบเขตของโดเมนก็ได้อะนะครับแล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะมีให้ใส่ใช่ไหมที่แบบเข้าทางเดียวหรือออกทางเดียวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือก็ปล่อยเลยปล่อยฟรีเลยว่า ด้วยสภาพอากาศ ได้ด้วยสภาพการซิมอ่ะอากาศสามารถวิ่งเข้าหรือวิ่งออก ตรงไอ้ boundary ของโดเมนได้ เขาบอกว่าสมมุติว่าไม่มีสลิปนะครับก็คือไม่มีการ เลื่อนถลายอะไรเงี้ยนะครับ ที่ ที่ boundary of wall นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่สองละเป็น boundary อันที่สองนะครับใน wall boundary นะครับ สำหรับ thermal boundary อันนี้เป็นขอบเขตด้านความร้อนนะครับอันนี้เป็นอันที่สาม เขาใช้ heat transfer แบบ กฎของ logarithmic คืออะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ต้องไปดู paper ยี่สิบหก อันนี้เขาใช้กับตรง เอ่อตรงขอบเขตที่ของไหลกับของแข็งมันมัน interact กันอ่ะมันสัมผัสกันอ่ะนะครับ แล้วก็ อ๋อ คือถ้าเป็น ถ้าเป็นตรงของตรงที่ของไหลกับของแข็งมันสัมผัสกันเนี่ย อันนี้ใช้ log law heat transfer นะครับ แต่ถ้าเป็น solid กับ solid อันนี้ใช้ conduction คือการนำความร้อนนะครับ อ่าอันนี้ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมคือถ้าเป็นของแข็งสัมผัสกับของแข็งมันก็ต้อง ไปในรูป conduction ใช่ไหมครับ เป็นการนำความร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของไหลกับของแข็งสัมผัสกันอ่ะ ถ้าเป็น heat transfer อันนี้คือ convection ใช่ไหมล่ะ ถูกไหม ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าคงเป็นโมเดลหนึ่งของ convection นั่นแหละ ไอ้ log law ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันที่สี่นะครับ เป็น radiation boundary condition อันนี้เป็นเงื่อนไขขอบเขตกรณีที่มีการแผ่กรณีของการแผ่รังสีความร้อนนะครับ การแผ่รังสีเนี่ยยังไงก็มีอยู่แล้วนะ เมื่อพื้นผิวกับ พื้นผิวหนึ่งกับอีกพื้นผิวหนึ่งมันอุณหภูมิต่างกันอ่ะ มันก็จะเกิดการ แลกเปลี่ยนด้วยการแผ่รังสีใช่ไหมครับไอตัวสมการที่เป็น t กำลังสี่ลบ t กำลังสี่อันนั้นนะครับ อ่ามันก็เลยต้องใส่ค่าพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ emissivity transmissivity absorptivity อะไรเงี้ยนะครับ ก็ป้อนเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่ต้องการก็ป้อนเข้าไปนะครับ เอ้าทำไมนับแล้วกลายเป็นอันนี้เป็นอันที่ห้าแล้วเนี่ย humidity boundary นะครับ อ่าอันนี้เป็นขอบเขตในแง่ของความชื้นนะครับ อันนี้ใช้ กฎของลูอิสนะครับ อันนี้เหมือนผมเคยบอกคราวที่แล้วใช่ไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง mass transfer อ่ะก็เลยเอาไปใช้กับเรื่องความชื้น แต่ว่าตัวนี้ความหมายคืออะไร ไม่รู้ครับ ต้องต้องอ่านใหม่ คืออย่างอย่างอันนี้ความหมายผมคืองี้ ไอ้รู้ตรงนี้มันจะมี Lewis number ด้วยนะ Lewis number อย่างเรารู้ว่า Reynolds number นี่สื่อความหมายเรื่องความเร็วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอ่อ Prandtl number นี่ สื่อความหมายเกี่ยวกับเรื่อง เฮ้ย Prandtl number ลืมไปแล้วอ่ะ Prandtl number นี่มันใช่เรื่อง การนำความร้อนกับ การพาความร้อนมาเทียบสัดส่วนกันเปล่าวะ อ๋อนั่นมัน Nusselt number Nusselt number นั่นเป็นค่า H ต่อ K ใช่ไหม การพาเทียบกับการนำ Prandtl นี่น่าจะเป็นเรื่อง การเรื่องความจุความร้อนมั้งมันเกี่ยวกับตัว ซี พี ด้วยมั้ง เนี่ยมันจะมีคือตัวพวก dimensionless มันจะมีความหมายของมันอยู่นะครับ ก็ ไปทบทวน fluid หน่อยนะ เผื่อกลับมาสอนผมบ้างนะ แล้วก็อันเนี้ย Lewis number ก็จะเป็นสื่อถึงความหมายอะไรบางอย่างในแง่ของ mass transfer แต่ผมไม่รู้มันคืออะไร ก็ให้ไปดูตารางที่สองนะครับ อันนี้เป็นตัวสรุป สรุป เงื่อนไขขอบเขตทั้งหมดนะครับของแบบจำลอง ก็เนี่ย คุณสังเกตวิธีการบรรยายเขาด้วยนะครับ ว่าเขาอธิบายอะไรบ้างนะ ตอนเขียน paper นะครับ ก็เขียนให้ได้ตามเขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับข้อมูลอากาศนะครับ อันนี้เอามาใช้ ที่เอามาใช้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของ อุณหภูมิรายชั่วโมงนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์ความเร็วลมนะครับ ซึ่งความเร็วลมเนี่ยมีเรื่องบอกทิศทางด้วยนะว่าว่าทิศไหนนะครับ จะได้เอาไปจำลองได้ตามของจริงเนี่ยนะครับ ข้อมูลอากาศอันนี้ก็เอามาจากสถานีอากาศนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ใน แคมปัสนะครับ อยู่ในวิทยาเขตของอันนี้แหละของ เอ็ม เอ็น ไอ ที นะครับ ก็เขาจะซิมเดือนไหนฤดูไหนก็ไปหยิบข้อมูลของเดือนนั้นมาซิมนะครับ การศึกษานี้ก็ทำสำหรับเดือน มีนาเมษานะครับ เขาเลือกสองเดือนนี้เพราะอะไรนี่ต้องอธิบายด้วยนะทำไมไม่ซิมทั้งปีนี่เขาอธิบายนะครับ ดูเขาอธิบายไงเขาบอกว่าเพราะว่ามีนาเมษาเนี่ย เป็นเดือนที่แห้งนะครับ ของเมืองชัยปุระนี่นะ เอ่อแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะเพราะว่าอันนี้เป็น dry month เป็นเดือนที่แห้งสำหรับสภาพอากาศและสำหรับการระบายอากาศ ไม่เข้าใจเว้ย เอ่อ แล้วยังไงวะคือ อากาศแห้งถึงจะเอามาใช้ natural ventilation ได้อย่างนี้เหรอ คือมันจริงนะคือมันใช่อะนะคือมันใช่แหละแต่ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจสื่อความหมายอย่างนี้ป่ะ เพราะว่ามันภาษาอังกฤษมันแปลกๆ uh, dry months for natural ventilation อืม อันนี้คุณต้องย้อนกลับไปดูเรื่อง thermal comfort นั่นแหละนะครับที่ว่าโหมด โหมดที่สามที่ใช้ระบายความร้อนคือเรื่องการระเหยของเหงื่อ ถ้า ถ้าอากาศมันแห้งมันร้อนแต่ว่ามันแห้งอ่ะมันก็เหงื่อคุณยังออกได้อะนะครับ ก็คือถ้าเกิดอย่างนี้มันก็ยังระบายความร้อนออกได้ สำหรับวันที่เป็นวันตัวแทนนะครับของแต่ละเดือนเนี่ยอันนี้ก็เลือกมานะครับ ขึ้นอยู่กับ paper ที่เขาไปดูมานะครับ based on literature literature นี่ก็คือ ก็คือ paper นั่นแหละที่เขาไปอ่านมานะครับ วันตัวแทน เกือบทั้งหมดนะครับ the most representative day วันตัวแทนเกือบทั้งหมดเนี่ยนะ มันจะมี วิธี ที่ง่ายแล้วก็วิธีที่มัน immediate ก็คือเหมือนวิธีที่แบบ คำนวณเร็วๆอ่ะ immediate คือทันทีใช่ไหมคือเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็คำนวณตัวเลขมาได้ทันที ซึ่งมัน minimize อะไรครับ มันลดอะไรครับ มันลด มันลดผลรวมของ error กำลังสองนะครับ เมื่อ เทียบกับ แนวโน้มรายวัน นะครับ ใน ในห้วงเวลาเดียวกันใช่ไหมคำว่า temporal นี่รู้สึกเราจะเปิดดิกเมื่อคราวที่แล้วนู้นเนาะ หมายถึงร่วมสมัยกันร่วมเวลาเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันอย่างเงี้ย อืม การที่มันลดกำลังสองน้อยที่สุดเนี่ยก็ทำให้นึกถึงเรื่องการทำ least square regression นะมันคือเรื่องนี้เลยแหละ เหมือนกับว่าก็เหมือนลดลด error อะลดลดความผิดพลาดของโมเดลเทียบกับข้อมูลจริงอะไรเงี้ยนะครับ เออเรียนไปใช้หมดนะเนี่ยนี่ไปเกี่ยวกับเรื่องวิธีเชิงตัวเลขนิดหน่อยด้วยอ๋อไม่นิดหน่อยสิเพราะนี่เป็นแบบจำลอง ซี เอฟ ดี นี่มัน โมเดลเชิงตัวเลขเต็มๆอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ทีนี้ การทดสอบความเป็นอิสระต่อ grid นะครับจำชื่อไว้ด้วยนะ Grid Independency Test นะครับ ของแบบจำลองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับในการจำลองด้วย ซี เอฟ ดี นะครับ ขั้นตอนนี้จำเป็นนะครับเพื่อที่จะ ให้แน่ใจว่า ผลลัพธ์อ่ะมันจะไม่เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเราเพิ่ม เซลล์นะครับเมื่อเราเพิ่ม grid เข้าไปขึ้นขึ้นไปนะครับ ก็จะได้มีได้มีสมดุลด้วยนะครับระหว่างความแม่นยำกับเวลาที่ใช้ในการคำนวณอันนี้เราพูดไปแล้วนะ ที่ว่า step นี้นะครับ Grid Independency Test เนี่ยสำคัญ แล้วเราก็ต้องทำทุกครั้งที่เราทำ ซี เอฟ ดี นะครับ คือเหมือนเราใช้จำนวน grid มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผลลัพธ์ก็ต้องต้องยิ่ง แม่นยำขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็จะเห็นถ้าเกิดเราใช้ grid ขยับจากหมื่นไปแสนแสนไปล้านอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นระดับความถูกต้องเอ้ยตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งเช่นแบบหนึ่งล้านไปสองล้านเนี่ยเออมันเริ่มเห็นผลลัพธ์ไม่ขยับแล้วอ่ะ แปลว่าล้านเดียวก็พอละไม่ต้องไปแตกเป็นสองล้านเพราะว่า เสียเวลานะครับ อ่าก็ประมาณนี้อันนี้เรียก grid independency test ในกรณีนี้นะครับ mesh ก็ทำเหมือนกับถูกทำให้ละเอียดอะ refine นะครับทำให้ละเอียด เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค ก็คือเขาเขายังอธิบาย grid independency test อยู่นะครับ คือเขาแค่เล่นกับจำนวน mesh นั่นแหละว่าเขาค่อยๆแบบใช้จำนวน mesh ที่มันมากขึ้นใช้ mesh ที่ขนาดเล็กลงเนี่ยไอ้คำว่า refine เนี่ยก็คือเหมือน refine มันให้ให้ความรู้สึกว่ามันเล็กลงอะนะครับ เอ่อ ก็คือเขาก็ใช้ grid ที่มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงอะนะครับ โดยที่ตัวแปรตัวอื่นเนี่ยเอาคงที่เอาไว้นะครับ และแปรเฉพาะตัว mesh นี่แหละให้มันเล็กลงหรือจำนวนมากขึ้น การปรับปรุง mesh เนี่ยนะครับ ก็ทำเพื่อ ยืนยันว่าการ ที่เราใช้จำนวน mesh ที่ที่มากขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเปลี่ยนจำนวน mesh ขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะไม่กระทบกับผลการคำนวณนะครับ นี้ก็สังเกตในรูปที่ห้านะครับว่าขนาดของ mesh เนี่ยเปลี่ยนจากจุดสองไปจุดหนึ่ง เมตรเนี่ย ไม่มีนะครับ หรือว่ามีผลกระทบน้อยมาก ต่ออุณหภูมิอากาศนะครับ ของห้อง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ ใช้ขนาดของ element เนี่ยที่ จุดสองเมตรนะครับ จุดสองเมตรนี่คือ ยี่สิบเซนนะครับ ก็ฟังดูว่ามันใหญ่ใช่ไหมยี่สิบเซนแต่ว่ายี่สิบเซนเทียบกับตึกทั้งตึกอะนะครับไอ้ตึกใหญ่ๆที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ อ่าก็เขาก็เลยใช้อันนี้แหละครับเป็น เป็นขนาดของ grid ที่ใช้ ซึ่งมันก็ได้สมดุลระหว่างความแม่นยำที่ดีนะครับ แล้วก็ เวลาที่ใช้ในการคำนวณนะครับ สังเกตวิธีอธิบาย paper เขาด้วยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวตอนที่เขียนก็ต้องเขียนประมาณนี้แหละนะครับ เขาอ้างถึงอะไรบ้างวะ อ้างถึงรูปที่ห้าหรอ กับ table สองใช่ไหม อ่า table สองคืออันนี้ อ๋อ เหมือนคราวที่แล้วเราดูกันไปแวบๆแล้วใช่ไหม อันนี้ถ้าคุณลองเล่นโปรแกรมแล้วจะนึกถึงไอ้ตัวแปรพวกนี้ออกเนาะ โดเมนฝั่งซ้ายสุด ของ x นะครับ เขาให้เป็น inflow ใช่ไหม คือ inflow แบบที่ทิศทางลมมาอิสระเลยนะ มาแบบแกน x y z ได้เลยนะครับ คือทิศทางอิสระเลย แต่ว่าลมอ่ะถือว่าเข้ามาทาง ทางด้านซ้ายของแกน x นะครับ เป็น x min แล้วก็ อุณหภูมิที่เข้ากับความชื้นที่เข้านี่ก็ ก็มาจากไอไฟอากาศนั่นแหละ ส่วนด้านขวาของ x กับด้านล่างกับด้านบนของ y เนี่ย ปล่อยให้เป็นนี่เลย natural in inflow outflow เลยก็คือ แล้วแต่เลยว่าซิมออกมาแล้วลมมันจะเข้าหรือออกไอโดเมนด้าน ด้านขวาของ x กับด้าน บนล่างของ y นะครับ ก็ถือว่าลมเข้ามาทิศเดียวก็คือเข้ามาทางซ้ายนี่แหละนะครับ เข้ามาทาง x min ส่วน wall boundary นะครับ Z ก็คือ Z นี่คือแนวดิ่งใช่ไหมแนวดิ่ง no slip เอ่อไม่แน่ใจว่านี่คือแบบลมปะทะผนังตึกหรือเปล่านะ แล้วก็จะไม่มีการถลายอันนี้อันนี้มั่วอีกนะ คือผมนึกไม่ออกแล้ว น่าจะเกี่ยวกับ fluid ที่บอกว่าอะไรนะเอ่อของไหลที่ที่อยู่ติดกับผนังเลยอ่ะของไหลที่อยู่ติดกับพื้นผิวเลยอ่ะความเร็วมันจะเป็นศูนย์อ่ะใช่ไหมครับ อันนั้นอ่ะน่าจะเรียกว่า no slip ก็คือ เรียกว่าของไหลที่ที่ที่อยู่ที่ layer ที่สัมผัสกับผิวผนังเลยอ่ะเอ่อจะความเร็วเป็นศูนย์ตามทฤษฎีไม่มีสลิปนะครับ ไม่มีการถลายนะครับ thermal boundary ก็คือถ้าเป็นระหว่างของไหลกับของแข็ง อันนี้ก็ใช้เนี่ย log law อันนี้เดาว่าเป็นโมเดลของ convection นะครับ ส่วนของแข็งกับของแข็งเป็น conduction เป็นการนำอันนี้ถูกแล้วอ้าวเมื่อกี้ที่มันเขียนเป็นสี่ boundary แต่ว่าจริงๆมีห้า boundary จริงๆด้วย ถ้าเป็น radiation ก็สมมุติว่า emissivity ของพื้นผิวเป็นจุดเก้าเป็นผนังทึบนะครับ ก็เลยไม่มีแสงทะลุผ่านนะ ไม่มี transmissivity absorb เป็นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นผิวเข้มเลยมั้งเนี่ยนะครับ absorb แสงเป็นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ humidity นะครับ ก็ใช้กฎของ Lewis นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับ mass transfer แล้วเขาพูดถึงรูปที่ห้า รูปที่ห้าเนี่ยทำความเข้าใจแบบนี้เนาะเอ่อเขาใช้ mesh ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็เล็กลง เล็กลง เล็กลง เล็กลงใช่ไหมส่วนอันนี้เป็นอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศใช่ไหมครับ รู้สึกเมื่อกี้เขาพูดว่าเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยอากาศใช่ไหมเห็นนะอุณหภูมิอากาศนะครับ เป็น air temp ก็จะเห็นว่ายิ่งยิ่งใช้ขนาดของ mesh เล็กลงเรื่อยๆเนี่ยคือคือเวลาเราขยับจากจุดสี่มาจุดสามตัวเลขยังเปลี่ยนอยู่นะ ตัวเลขยังเปลี่ยนอยู่จุดสามไปจุดสองตัวเลขก็ยังเปลี่ยนอยู่แปลว่ามันยังไปได้อีกใช่ไหมคือมันยังดีขึ้นได้ แต่ว่าพอสองไปหนึ่งแล้วเนี่ยสองไปหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของผลลัพธ์แล้วอ่ะแปลว่าละเอียดมากกว่านี้ไปก็เท่านั้นนะครับ ก็เสียเวลาเปล่าๆก็ใช้อันนี้ก็พอแล้วนะครับเนาะจำนวนจำนวนอนุภาคก็อย่างน้อยๆถ้าดูตัวเลขนี้ก็คือหายไปครึ่งนึงนะครับ ก็ประหยัดเวลาการคำนวณไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะกำลังคิดว่าจะไปต่อไหม governing equation นี่เป็นสมการควบคุมใช่ไหมครับ โอ้โห ไม่รู้เรื่องสักอันเลยอะแต่คุณนะต้องรู้เรื่องนะ เดี๋ยวผมต้องเอา เดี๋ยวผมเอาลิงก์ของ อะไรนะ ช่องที่บรรยายเรื่อง เรื่องวิชา fluid อะ ที่อาจารย์น็อตหามาให้ผมอะ ใส่ไปในไลน์กลุ่มด้วยแล้วกันนะ จะได้ช่วยกันไปดูนะครับ ทบทวน fluid กัน งั้นทำวิธีนี้ดีกว่าทำเหมือนเดิมคือ เดี๋ยวอ่านไว้นิดนึงก่อนตรงนี้นะครับ ดูว่าหัวข้อถัดไปจะพูดอะไร สมการควบคุมนะครับ governing equation ในโปรแกรมนี้นะครับ Cradle S C Stream เนี่ยนะ เขา อนุญาตให้การถ่ายเทความร้อนระหว่างของไหลกับของแข็งอ่ะเกิดขึ้นได้ในโมเดลนะครับ คืออันนี้มันเป็นความพิเศษนะ คือถ้าเกิดคุณจะซิมอ่ะ ถ้าอย่างถ้าจะซิมของแข็งอ่ะ คุณก็ต้องไปเล่น อะไรอ่ะ ไปเล่น finite element ถูกไหม ถ้าคุณจะเล่นของไหลคุณก็ต้องเล่น ซี เอฟ ดี แต่ว่าบริษัทนี้เขาดีตรงที่มันมีโมดูลย่อยๆใช่ไหมแล้วคุณสามารถซิมข้ามกันระหว่าง ของไหลกับของแข็งได้อะนะมันก็เป็นความพิเศษของมันนะครับ ปัญหาเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องอะไรบ้างนะครับเนี่ยคุณเห็นคำว่า range นะครับ range มันแปลว่าช่วงใช่ไหม คุณต้องคาดว่าคุณจะเห็นคำว่า from กับคำว่า to เลยนะ โอเคนะครับ ปัญหานะมันก็มีนะไล่ตั้งแต่นะครับไล่ตั้งแต่เรื่องของ การผสมกันของความร้อน ไม่ไม่ใช่อุณหภูมินะ thermal นี่นะคือความร้อนนะครับ การผสมกันของความร้อนนะครับภายใน ของไหลนะครับไปจนถึงเรื่องของการนำ ความร้อน ในของแข็งที่เป็นของผสมกันนะครับซึ่ง ก็คือความหมายคือมันคงไม่ได้มีของแข็งชนิดเดียวนะ composite มันแปลว่าประกอบใช่ไหม ซึ่งอันนี้มันเป็นความมันมันสามารถรับมือได้นะครับโดยไอ้นี่แหละโปรแกรม ซี เอฟ ดี โปรแกรมนี้แหละนะครับ โอเคไหม อ่าแล้วก็ สมการที่ใช้ใน เอส ซี Stream นะครับมีทั้งสมดุลมวล มีทั้ง สมดุลโมเมนตัมนะครับ สมดุลพลังงาน แล้วก็สมการ turbulence นะครับสมการของการไหลแบบแปรปรวนใช่ไหม เข้าใจว่าพวกนี้อยู่ใน Engineering Manual นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่า Engineering Manual เนี่ยมันอยู่ใน Help หรือเปล่านะครับ ก็ดูไปนะครับ เรามีคนเขียน paper นำมาให้เราแล้วนะ ดีที่สุดก็คือคุณพยายามทำความเข้าใจตรงนี้เลยอ่ะจะได้ไม่ต้องไปเปิด help หรือว่า ไปเปิดเอ่ออะไรนะ engineering manual ของโปรแกรมเอาเองนะครับ นะก็เนี่ยนะการบ้านของกลุ่มที่ทำ ซี เอฟ ดี นะครับ ต้องเข้าใจโมเดลทาง fluid พวกนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเอา เอา วิดีโอวิชา fluid ไปแปะไว้ให้ในใน ในในไลน์กลุ่มแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวหน้ามาเริ่มต้นที่หัวข้อนี้นะครับ อ่านไปได้นิดเดียวเองไว้วันนี้ เดี๋ยวคราวหน้าอ่าน สามจุดสี่ ต่อนะครับ